ครับ สวัสดีครับ บ่าวใต้นาแย่นะครับ วันนี้มาเบิ่งยาง กรีดกำลังแล้วครับ มาเบิ่งยาง ถ่าหยอดกรดเนาะ ถ่าไปเบิ่งยางกันครับ ว่ามันสิออกบ่ ครับ มื้อนี้ยางออกดีครับ มื้อนี้ ว้าว โอ้ มีดแรกครับ หลังจากที่ว่าเก็บขายไปก่อนหน้านี้เนาะครับ ยางออกดีนะครับ มื้อนี้อากาศเย็น ยางยังน้อยเม็ดใหญ่อยู่ครับ ยางน้อยเม็ดใหญ่ครับ ออกดีครับมื้อนี้ ตอนเช้าๆ หมอกหนาครับ ยางก็เลยออกดีเนาะครับ ยางออกดีครับ เพราะว่ากรีดเข้าเลิกด้วยเนาะครับ นี่ กรีดเข้าเลิก กรีดฮอดเนื้อเยื่อเนาะครับ เนื้อเยื่อ ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ ระดับเนื้อเยื่อครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ อากาศเสียงนกฮ้อง นกหนูปูปีกฮ้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ อีสานใต้เนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า หมอกยามมื้อเช้าครับ พี่น้อง ยางก็ยังย้อยอยู่ครับ ถ่าหยอดกรด กรีดคนเดียวเนาะครับ ยาง 1,500 วันนี้ลงช้านิดนึงเนาะครับ ก็เลยตะวันขึ้น แต่ว่ายางก็ยังย้อยเนาะครับ โอ้ มีดแรกครับ ไปดีครับ ยาง ไปดีครับพี่น้อง อู้ ออก ออก ยางออกดีครับมื้อนี้ นี่ยางออกดีนะครับ ยาง 251 เนาะ ออกดีครับ ยาง 251 ครับ กรีดระดับเนื้อเยื่อเนาะ ให้ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ การกรีดก็ต้องกรีดให้มันถึงระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ 3 มื้อ เปลือกเขียวก็จะขึ้นอ่อนๆ เนาะ ยาง กรีดมีดเว้นมีดเนาะครับ ยางเปิดหน้าใหม่เนาะ กรีดมีดเว้นมีดเนาะครับ ยาง ครับ มีหน้าซ้าย ซ้ายนะครับ คันเบิกใหม่ก็ต้องเบิกทางนี้นะครับ เบิกหน้าขวาเนาะ เพราะว่ายางก็จะ น้ำยางก็จะไหลลงมาทางนี้เนาะ ต้นยางมันค่อยทางเว้นตกเนาะครับ ยางภาคอีสานผมเห็นหลายๆ คนเนาะ เปิดมาทางนี้เนาะครับ ยางล้มไปพุ้น เปิดมาทางนี้เนาะครับ แต่ว่าเปิดชันๆ เนาะ พอมันถึงตรงนี้มันลำบากแล้วครับนี่ ครับ เปิด การเปิดก็ต้องเปิดไปพี้เนาะครับ เปิดยาง ส่วนมากภาคอีสานเนาะ เปิดไปทางนี้เนาะครับ เพราะยางมันล้มไปทางพุ้นเนาะ เปิดไปทางพุ้นก็ต้องเปิดให้หน้าชันครับ นี่เนาะครับ จั่งซั้นละ จั่งสิไหลเนาะ ครับ ถ้าหยอดกรด ยางเราบ่ยางเนาะครับ ได้ระดับเดียวกันเนาะ กรีดมือเดียว กรีดคนเดียวครับ มันได้ระดับเดียวกันเนาะ ยาง 251 เรากรีดมือเดียวเนาะ ได้ระดับเดียวกัน กรีดสองคนก็อีกแบบหนึ่งเนาะครับ กรีดสองคนผมว่าแนะนำให้แบ่งครึ่งกันเนาะครับ กรีดยาง ยางมันจั่งสิออกเพิ่มเนาะ เพราะว่ามีด สลับมีดนี่มันก็ ผู้ลางคนก็กรีดถึง คนก็กรีดบ่ถึงเนาะ การกรีดยาง กรีดสลับมีดเนาะครับ ยางต้นใหญ่ 251 10 กว่าปีแล้ว นี่ก็ออกอยู่ ยาง ครับ ระดับเนื้อเยื่อเนาะครับ เข้าไปแต่นี้อีกก็แก่นไม้เนาะครับ ครับ จะเป็นเขียวๆ อ่อนๆ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ เป็นเขียวๆ อ่อนๆ เนาะ ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากช่องด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ